สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกห้า คำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สี่ กับ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด สี่ สอง ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง แปด เจ็ด เนาะ หนึ่ง แปด เจ็ด หรือ แปด เจ็ด หนึ่ง ก็ได้นะ ต่อไปสามัคคี วี ตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ เจ็ด กับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด นะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็ ห้า หนึ่ง เจ็ด จับคู่ก็ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อวันนี้ ทั้งสี่แนวทางนะ ลาวสามัคคี เฉพาะกิจลาว วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ